คนเท้าบานควรใส่สตั๊ดแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบ ข้อแรกรองเท้าสตั๊ดหนังแท้ เพราะคุณสมบัติของหนังแท้จะสามารถยืดขยายได้ดีกว่าหนังสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวหรือหนังจิงโจ้ทำให้เป็นมิตรต่อคนเท้าบาน หน้าเท้ากว้างสามารถใส่ได้ ข้อ สอง รองเท้าสตั๊ดทรงเท้ากว้างสำหรับรองเท้าสตั๊ดที่มีทรงหน้าเท้ากว้างไม่จำเป็นต้องเป็นหนังแท้เสมอไป เพราะปัจจุบันหนังสังเคราะห์ก็นิยมทำหน้าเท้ากว้างออกมาแล้ว จึงแนะนำให้ดูรีวิวจากคนที่สวมใส่จริงว่ารุ่นไหนหน้าเท้ากว้างใส่ได้ หรือมองหารองเท้าที่มีสัญลักษณ์สำหรับคนหน้าเท้ากว้างโดยเฉพาะ ข้อที่ สาม เลือกซื้อรองเท้าแบบเผื่อไซส์แม้ว่าจะเป็นข้อที่แอดมินไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากได้รองเท้ารุ่นไหน และรุ่นนั้นๆดันไม่เหมาะสำหรับคนเท้ากว้าง เราอาจจะต้องจำใจที่จะต้องเผื่อไซส์เพื่อให้เท้าของเราสามารถสวมใส่ได้ แต่หมายเหตุไว้คำโตๆเลย ถ้าเผื่อไซส์ความยาวเท้าเหลือแน่นอน และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ถ้าเท้าบานมากๆ ควรหลีกเลี่ยงผ้าทอ Flyknit หรือทรงหุ้มข้อสั้น เพราะสำหรับคนที่หน้าเท้าบานมากๆ จะสวมใส่ทรงหุ้มข้อสั้นได้ยาก และอาจจะบีบรัดจนมากเกินไปทำให้เกิดอาการบาดเจ็บฟกช้ำได้ จึงแนะนำให้เลือกรองเท้าสตั๊ดที่มีลิ้นรองเท้าเป็นทรงคลาสสิกจะสวมใส่ง่ายกว่าแบบทรงหุ้มข้อสั้นนั่นเองและถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามร้าน Minimal Football Club